ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยผมก็วันนี้ ผมเมฆพุทธคุณนะผมมี เหรียญอ่าเหรียญจอมสุรินทร์นะผมปีหนึ่งสามเนื้อนวะโลหะนะผมอ่าเป็นเนื้อนวะนะผมนวะบางคนเรียกนวะพายเงินนะผมแล้วแต่คนจะเรียกนะ ก็เหรียญนี้มีเจ้าของแล้วผมเหรียญนี้รอเจ้าของติดจองอีกทีนะผมก็เจ้าของ ได้จากผมไปในช่องผมก็น่าจะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สามนะผมถ้าจำไม่ผิดนะอ่า แล้วก็ เฉพาะอ่าเฉพาะเหรียญจอมนะผมจอมนวะนะผมเหรียญอื่นแกก็ รับไปเยอะพอสมควรนะผมอ่า นี่ครับผมเหรียญนี้ครับผมเป็นเนื้อนวะนะผม เหรียญอ่าเนื้อนวะนะผมก็จะแตกต่างจากเนื้อทองแดงนะผมในการดูตำหนิพวกอะไรนะผมแต่ความคมชัดหน้าหลังคล้ายคลึงกันนะผมอ่า เดี๋ยวไปส่องหน้ากันนะผมอ่า หน้าต้องชัดนะผม นี่ครับผมคมชัดนะผมอ่า เหรียญนี้ค่อนข้างดูง่ายนะผมเหรียญนี้ดูง่ายนะผมอ่า นี่ครับห่วงห่วงจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะผมจะไม่ปิ้นมากนะผมอ่า จะกลมหน้าหลังมันจะกลมเหมือนกันเลยนะสังเกตนะผม ด้านหน้าจะกลมด้านหลังก็จะคล้ายคลึงกันนะผมอ่า มีความคล้ายคลึงใกล้เคียงกันนะผมจะกลมเหมือนกันนะผม ถ้าเป็นขอบปิ้นปิ้นมากนี่ก็ เปอร์เซ็นต์เก๊ค่อนข้างสูงนะ ก็เหรียญนี้มีเจ้าของแล้วผมก็ ตอนมีคร่าวๆลองย้อนไปดูคลิปหลังๆนะผมพวกเนื้อทองแดงก็ จะมีบอกนะผมลอง ฝากกดติดตามด้วยนะผมอ่ะ สำหรับใครที่มาใหม่นะผมก็ยังไม่รู้นะผม ช่องผมก็จะออก ออกอ่าออกเกี่ยวกับ พระเครื่องเนี่ยผมส่วนใหญ่จะเป็นสายหลวงปู่ดุลนะผมส่วนใหญ่นะผมสายอื่นก็นานๆหลุดมาทีนะฮะอ่า สายหลักจะเป็นหลวงปู่ดุลนะผมก็ เปิดในช่องไว้ด้วยนะผมสำหรับอ่าเหรียญไหนที่ปิดการขายไปแล้วก็รบกวนดูใต้คอมเมนต์นิดนึงนะพี่นะว่าปิดการขายไปหรือยังนะผม สำหรับเหรียญนี้ก็มีเจ้าของเรียบร้อยนะผมเจ้าของก็มาจากช่อง YouTube เนี่ยนะผม อ่าส่วนตำหนิเหรียญนี้นะผมก็อย่างที่บอกนะผม ห่วงนะผมห่วงห่วงหน้าหลังต้องเหมือนกันนะอ่า แล้วขอบต้องไม่หนามากนะผมไม่หนามากนะผม ส่วนตำหนิที่ผมดูนะผมดูห่วงหน้าหลังนะผมอ่าความคมชัดของใบหน้าหน้าหลังนะผมอ่า แล้วก็ขอบขอบนี่ส่วนใหญ่เซียน ใช้เป็นจุดดูหลายๆรุ่นนะผมหลายๆรุ่นเลยนะอ่า ไปส่องขอบให้ดูนะผมอ่า อ่านี่ขอบเหรียญนี้นะผมค่อนข้างสวย สวยพอสมควรเลยนะผมเหรียญนี้นะ แต่นี้สวยคมมากเลยนะผม เนื้อนวะนะผมดูง่ายแท้ดูง่ายนะอ่า สำหรับใครที่สนใจเหรียญอื่นลองโทรสอบถามมาได้นะผมนะ ก็ล่าสุดมีพี่พี่คนนึงนะผมแก เพิ่งเอาเหรียญพระชีไปแล้วผมเดี๋ยวผมจบไลฟ์นี้ผมก็จะไปส่งให้เขานะผม เดี๋ยวผมส่องขอรีวิวก่อนนะผม เดี๋ยวขอส่องนิดนึงนะพี่นะ นี่ผมออกปีปีหนึ่งแปดนะผมออกพร้อมรุ่นสองนะผม ก็รุ่นนี้ออกพร้อมรุ่นสองเป็นรุ่นที่หลวงปู่ตั้งใจปลุกเสกเลยนะผม อยู่ในกุฏิหลวงปู่ตลอดพรรษาเลยนะผมอ่ารุ่นสองนะผมออกพร้อมรุ่นสองนี่ก็จะเป็นเหรียญพระชีนะผมเหรียญน้ำเต้านะผม อ่า ก็เหรียญนี้ก็มาจากลูกค้า YouTube เหมือนกันนะผมนะ ส่วนเหรียญจอมสุรินทร์นะผมสำหรับใครที่สนใจก็ช่องผม บางเหรียญก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะผมมามาเร็วไปเร็วเหมือนกันนะผม ไม่บางทีไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะผม ถ้าใครสนใจก็สายตรงมาได้ครับผมไม่ซื้อไม่ว่านะพี่นะ ไม่ซื้อไม่ว่านะผมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะผมอ่าหรือจะแอดไลน์มาได้นะผม ถ้าผมไม่รับก็บางทีผมทำงานนะพี่นะทำงาน ก็เลยไม่ได้รับนะผม ลองโทรมาใหม่ได้นะผมนะไม่ซื้อไม่ว่าครับผมลองแลกเปลี่ยนความรู้ได้ครับผม นี่ครับผมเหรียญนวะ จอมสุรินทร์เนื้อนวะนะผมอ่า เหรียญนี้ค่อนข้าง ดูง่ายพอสมควรนะผม นี่นะ ขอบตัดจะไม่หนามากครับผม ก็วันนี้ผมเมฆพุทธคุณนะผมก็ขอกราบลาแต่เพียงนี้ก็ สำหรับใครที่สนใจนะผมหรือเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะผม เดี๋ยวผมลงนี้เรื่อยๆนะผมมีองค์ไหนลงมาก็จะมาลงใน YouTube เรื่อยๆนะผมก็วันนี้ผม กราบสวัสดีครับผม